คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณผู้ฟังครับ หลายครั้งเวลาเราดูหนังที่มีการไล่ล่ากัน เราจะเห็นตัวละครที่ถูกล่าจะหาที่หลบซ่อนใช่ไหมครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับ ว่าตัวละครเหล่านั้นไปหลบซ่อนเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะพวกเขาเหนื่อย หรือเพราะพวกเขากลัว หรือเพราะขี้ขลาดหมดทางสู้ ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นคุณผู้ฟังล่ะครับ ถ้าคุณผู้ฟังถูกไล่ล่า คุณผู้ฟังจะหลบซ่อนไหมครับ พระบัญญัติของพระเจ้าคือการรักองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยสุดชีวิตของเรา และการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับชีวิตคริสเตียนที่เราจะทำตามพระบัญญัติที่พระเจ้าทรงบอกเราไว้นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเปลี่ยนหัวใจของเราที่จะรักพระเจ้าได้มากกว่าทุกสิ่ง และสามารถรักคนรอบตัวด้วยหัวใจแบบพระเจ้าได้นะครับ การแสวงหาพระเจ้าจะเป็นแหล่งกำลังที่จะช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆได้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย และมีสันติสุขครับ วันนี้ผมอยากบอกคุณผู้ฟังนะครับว่า การแสวงหาพระเจ้าเป็น keyword ที่สำคัญมากสำหรับชีวิตคริสเตียน และนอกจากการแสวงหาพระเจ้าในเวลาที่เราเหน็ดเหนื่อยหรือเจอปัญหาแล้ว พระเจ้าก็ปรารถนาให้เราเข้ามาหลบซ่อนในพระองค์ครับ คำว่าหลบซ่อนนี้อาจจะมีหลายสาเหตุนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกครับ บางคนหลบด้วยความกลัว หลบด้วยความเหนื่อย หลบเพราะหมดทางสู้ สำหรับพระเจ้านะครับ พระองค์อยากให้เราหลบอยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์ครับ การหลบในพระเจ้าคือการที่เราตัดสินใจวิ่งหนีออกมาจากสถานการณ์ที่เลวร้าย หรือที่จะเป็นอันตรายต่อเรา จากสถานการณ์ที่ไม่ประสงค์ดีต่อเรา หรือในฝ่ายจิตวิญญาณก็คือการที่เราจะปรับความคิด หันการจดจ่อทั้งหมดมาที่พระเจ้า มาที่ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ มาที่ความรัก ความดี และความเมตตาของพระองค์ ระลึกถึงสิ่งดีทั้งสิ้นในชีวิตที่พระองค์ประทานมาให้เราครับ และการที่เราหลบซ่อนในพระองค์ ไม่ได้แปลว่าเราขี้ขลาดหรือขี้กลัวนะครับ เพราะเรารู้และเราวางใจว่าพระเจ้าจะทรงปกป้องเราเอาไว้ได้อย่างแน่นอน เพราะพระคัมภีร์บอกเราว่า ความดีของพระองค์มีมากสักเท่าใด ซึ่งพระองค์ทรงสะสมให้ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ และทรงทำไว้เพื่อผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ต่อหน้ามนุษย์ทั้งหลาย พระองค์ทรงกำบังเขาไว้ในที่กำบังเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ให้พ้นจากการปองร้ายของมนุษย์ พระองค์ทรงซ่อนเขาไว้ในพลับพลาของพระองค์ ให้พ้นจากลิ้นที่ทะเลาะวิวาท ดังนั้นนะครับ เมื่อเรามองเห็นแล้วว่าสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเรา หรือสถานการณ์ในความคิดของเรากำลังจู่โจมเข้ามาหา ขอให้เราไม่ลังเลที่จะเข้ามาหลบซ่อนและลี้ภัยในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ ขอให้เราไม่ต้องกลัวว่าพระเจ้าหรือใครๆจะมองว่าเราขี้ขลาดนะครับ เพราะพระคัมภีร์พูดกับเราแล้วว่า เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าและลี้ภัยในพระองค์ ความดีทั้งสิ้นของพระองค์ก็มีเพื่อเรา และจะปกป้องเราจากการปองร้ายของศัตรูทั้งปวง และจากการทะเลาะวิวาทครับ ขอให้เรามั่นใจว่าแท้จริงแล้ว การลี้ภัยในพระองค์คือการกระทำที่กล้าหาญที่สุด และเป็นการกระทำที่พระองค์ทรงพอพระทัยมากที่สุดนะครับ และถ้าผู้ฟังชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมแชร์ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของคุณ หรือใครก็ตามที่คุณรู้ว่าเขากำลังตรากตรำจากการข่มเหงของศัตรู เพื่อเขาจะรู้ว่าเขาสามารถวางใจในพระเจ้า และสามารถลี้ภัยในพระองค์ได้ และพระองค์ทรงเต็มใจที่จะโอบรับเขาเอาไว้ รวมถึงโอบรับคุณเอาไว้ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ